และตอนนี้นะคะกำลังอยู่กับ HYUNDAI IONIQ หก ค่ะ สวยงามมากๆนะ นี่เป็นสปอร์ตซีดานนะคะ คันที่ สอง ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจากทาง Hyundai แน่นอนว่ายอดจองเนี่ยถล่มทลายอีกแล้วอุ้มจะพามาดูรอบตัวนะคะ แล้วก็ในรถกันว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย และเจ้า HYUNDAI IONIQ หก คันนี้นะคะ ก็ถูกพัฒนามาจากแพลตฟอร์มที่เป็น อี จี เอ็ม พี นั่นเองนะคะ สังเกตดูว่ามีความแตกต่างกับแบรนด์อื่นนิดนึง คือเขาเนี่ยจะดีไซน์ออกมาให้ลู่ลมมากที่สุดนะคะ เพื่อให้มันสามารถที่จะดึงเอารีดเอาพลังงานนะคะ ออกมาใช้งานได้มากที่สุด และประหยัดพลังงานมากที่สุดนั่นเอง ไฟหน้าสวยงามมากเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ จริงๆเนี่ยตัวโครงสร้างเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว IONIQ ห้า จะแตกต่างกันที่ทรงมันนั่นเอง ทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูข้างๆกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างและอย่างที่บอกไปนะคะว่าคันนี้เนี่ยถูกพัฒนามาตามหลักนะคะ Aerodynamic เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูว่านี่ทรงตรงนี้นะคะ มันจะแบบโอ้โหลาดไปกับลมแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราใช้งานจริงๆนะ เราจะรู้สึกเลยว่าคันนี้นอกจากความสปอร์ตของมันแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ดีมากๆยังไม่พอค่ะ เราสามารถที่จะพกนะนี่กุญแจนะคะอุ้มสามารถเอามือมาแตะไว้แบบนี้ตัวแฮนด์จับนะคะ ก็จะเด้งออกมา แล้วก็ตัวนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นกล้องแล้วอ่าตรงนี้สามารถจะเปิดได้เนาะแล้วก็ตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันมาดูท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ จริงๆ ใครที่ชอบไฟท้ายนะลักษณะที่คล้ายๆ IONIQ ห้า เนี่ย ก็น่าจะชอบตัว IONIQ หก เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทำมาเป็น dot matrix แบบนี้ แต่ว่าเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ท้ายเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะกดปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดฝาท้ายขึ้นมาเปิ้งแบบนี้ พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเยอะเลยนะ สามารถที่จะโอ้โหใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สองใบเลยทีเดียว ลึกไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ถือว่ามีพื้นที่ตรงนี้เยอะมากๆเลย มาดูด้านในกันบ้างนะคะ โอ้โห ภายในอ่ะจริงฮุนไดทำได้ดีมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะ มาถึงรุ่นนี้ทำได้ดีกว่าเดิมอีกค่ะ ด้วยความที่กระจกมองข้างนะมันเป็นแบบที่เป็นกล้องแล้วนะคะ เวลาที่เรามองจริงเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นักนะ แต่ว่ามันก็จะมีความคมชัดมากกว่านั่นเอง จอแดชบอร์ดด้านหน้านะคะ เป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วและ สิบสอง นิ้วนะคะ ต่อกัน มันจะมีตรงกลางคั่นนิดนึงเนาะ ตัวจอเนี่ยสามารถที่จะดูข้อมูลต่างๆได้นะคะ ทั้งแบบอุ๊ย ตอนนี้เนี่ยวิ่งไปกี่กิโลแล้ว แล้วก็จะมีข้อมูลอื่นๆนะคะ ตัวนี้สามารถที่เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้เช่นเดียวกัน การควบคุมแอร์นะคะยังเป็นเนี่ยค่ะยังสามารถที่จะปรับทิศทางนะคะ ได้จากตรงนี้ แล้วก็นี่อุณหภูมินะคะ ก็จะปรับจากตรงนี้นั่นเอง การวางมาตรงนี้ถือว่าลงตัวดีเนาะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสองก้านนะคะ ฝั่งขวานะคะก็จะเป็นมัลติมีเดียส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นควบคุมเรื่องของแบบพวก Adaptive Cruise Control นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้แน่นอนเป็นรหัสมอสนะคะ ที่มีความหมายว่าฮุนไดนั่นเองนะ เท่มากๆนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ช่องเก็บของต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะวางนะคะ ชาร์จมือถือได้ มีช่องเก็บน้ำนะคะ วางแก้วน้ำเนี่ยได้ สอง แก้วโอ้ยช่องเก็บของนี่เยอะเลยนี่มีพอร์ต ยู เอส บี Type C อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อีก สอง พอร์ตอ่ะอุ้มนั่งให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย สวยงามเลยอ่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอ่อมันมี Panoramic Sunroof นะ แล้วก็มีนะคะในส่วนที่เป็นม่านเนี่ยมาให้ด้วยครบๆเลย ข้างหลังเนี่ยนั่งสบายเลยนะคะ แล้วก็นี่มีไฟตรงนี้มาให้นะคะด้วย แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะควบคุมนะแอร์ได้ สอง ฝั่งค่ะ รวมทั้งยังมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะคะ มาให้อีก สอง พอร์ต เออ แล้วก็ตรงเบาะนะคะ เราสามารถที่จะกดนะที่ด้านหน้าตรงนี้ได้ด้วยเนาะ เฮ้ยเบาะข้างหลังนี่ใหญ่มากเลย โอ้โห คุณเป็นผู้บริหารคุณนั่งสบายเลยนะ แต่อาจจะเตี้ยกว่าในทรงที่เป็น เอส ยู วี นะคะ เป็นปกติอยู่แล้ว พื้นที่ก็อยู่ประมาณมือหนึ่งนะคะ ในส่วนที่เป็น headroom ส่วน legroom นี่คือ กว้างมากจริงๆเนี่ยเบาะด้านหน้ายังขยับขึ้นไปได้อีกนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าฮุนไดพัฒนามาจากแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไม่มีเพลาแบบนี้มาให้แล้วนะคะ มีที่พักแขนไหมมีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยสายวางแก้วได้ สอง แก้วนะ เฮ้ยโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะ แล้วก็เบาะเนี่ยโอ้โห หนังเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังใหญ่นะ เหมาะกับผู้บริหารแล้วก็เหมาะสำหรับหลายคนที่จะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆเลย และถ้าฮุนไดนะคะนำตัวท็อปเข้ามาค่ะ ก็จะมีแบตเตอรี่นะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้จริงเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้เราสามารถจะชาร์จได้จากตรงนี้นะปึ๊บกดลงไปปึ๊บมันก็จะเด้งออกมานะคะ ชาร์จได้ทั้งแบบที่เป็น ดี ซี แล้วก็ เอ ซี ตัวนี้จะขับเคลื่อนนะคะ ด้วย สี่ ล้อเลยนะ แล้วก็มอเตอร์คู่หน้าหลังนั่นเองแล้วสำหรับผมเองนะคะก็คาดหวังเหลือเกินค่ะว่าทางฮุนไดเนี่ยจะเอาไม่ว่าจะเป็น IONIQ ไฟว์ หรือ IONIQ หก นะคะเข้ามาทำการตลาดในบ้านเรา เพราะว่าสัมผัสของอุ้มนะก็คือทั้งงานประกอบเอยนะคะ แล้วก็ performance ของมันเอยเนี่ยรับรองว่าเทียบเท่ากับ Tesla เนี่ยได้แน่นอน รอคอยอย่างมีความหวังนะคะงั้นวันนี้ขอฝากไว้มานี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ